สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ cotton candy pistachio นะครับตรา aprils bakery นะครับตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า only at 7 นะจ๊ะมาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีแป้งสาลี ผลิตภัณฑ์จากนม ถั่วที่มีเปลือกแข็ง เลซิตินจากถั่วเหลืองและซัฟไฟร์ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะนี่สีชมพูอย่างนี้นะจ๊ะช่วงนี้ก็อะไรครับปีใหม่นะครับก็จะมีอะไรที่เป็นชมพูชมพูเงี้ยออกมาแหละครับนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ มาแล้วตัวนี้นะครับเป็นขนมนะครับดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะมานี่จ้ะตึ๊ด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 นี่แกะออกมา อ้อยชุดชุดชุดนี่ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ดึงดึงดึง โอเคหนาอยู่นะมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม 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 ข้างในครับ จ้อนถั่ว pistachio อ่ะ อืม อืม ใช้ได้อยู่นะ ตอนนี้ครับ มันเป็นการ ตัดรสเรื่องข้างจะดีนะครับ ข้างบนเนี่ย เป็นสตรอเบอรี่ ข้างล่างเป็น ช็อกโกแลตแบบเข้มๆ ตัดกับข้างในตรงกลางด้วย ถั่ว pistachio นะครับซึ่ง ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ น้ำยา ก็ถั่ว pistachio ตัวเนี้ย ที่ชอบอย่างหนึ่งคือ ไม่ใส่น้ำตาลเยอะไม่หวานดังนั้นเนี่ย มันก็ได้รสชาติของ ที่เป็นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตเขาบางทีอะเจอของนี้ไปเขาใส่น้ำตาลเยอะมันจะหวานตัวเนี้ย ได้รสชาติของที่มันเป็น ช็อกโกแลตและความที่เป็นสตรอเบอรี่จริงนะครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่วะถ้าจำไม่ผิด45 บาทเนาะแต่ไม่เกิน50 บาท เทียบกับราคาในที่มันไม่เกิน50 บาทนะให้ผ่านเลยถือว่าทำได้ดีมากนะจ๊ะ ตัวนี้ คุ้มจ้ะคุ้มคุ้ม เนี่ย ข้างบนกันเห็นไหม โอเคครับที่ชอบคือรสชาติความเป็นเครื่องอ่ะ ที่ มันไม่หวานนะครับสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่นะครับช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีถั่ว pistachio ปนนะครับโอเคครับเรื่องการรีวิวคลิปนี้นะครับถ้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยแล้วกลับไปกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ